ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็จะขอนำมหาสติปัฏฐานสูตร ในข้อที่ว่าด้วยจิต คือจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน มา แนะนำกับบรรดาท่านทั้งหลาย และว่าก่อนที่จะแนะนำกันก็ขออาราธนาพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส เมื่อกล่าวเป็นบรรทัดฐานไว้ก่อน เพื่อเป็นการป้องกันที่จะคิดว่าคำสอนนี้เป็นของผมเสียเอง ผมเองผมไม่ได้มีความรู้คำสอนทั้งหมดเป็นขององค์สมเด็จพระบรมครู ขอท่านนั้นหลายโปรดสดับ จะขอนำพระบาลีตนมากล่าวไว้สักนิดหนึ่ง พอเป็นนิทัศนะ คำว่ากถัญจะภิกขเวภิกขุ จิตเตจิตตานุปัสสีวิหารติเป็นต้น ความมีอยู่ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็อย่างไรภิกษุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองๆอยู่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ อันหนึ่งจิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะ ว่าจิตไม่มีราคะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีราคะ นี่ท่านให้แนะนำ ว่าคลำจิตของเรา ราคะก็หมายก็มีความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มีหรือไม่มีให้เรามีอารมณ์รู้ถ้ามีก็รู้ว่ามี ถ้าไม่มีก็รู้ไม่มีถ้ามีแล้วก็ตัดด้วยอะไรราคะ แล้วก็ตัดราคะเสียได้ด้วย อำนาจของปฏิกูลบัพ ปฏิกูลสัญญา หรือว่าธาตุสี่นวสีเก้า ถ้าไม่มีก็ทรงอารมณ์ความไม่มีไว้ นี่กล่าวต่อไปว่าหรือว่าจิตมีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตมีโทสะ จิตไม่มีโทสะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโทสะ ถ้าจิตมีโทสะเราก็ใช้พรหมวิหารสี่เข้าประหัตประหาร จิตถ้าไม่มีโทสะก็ทรงอารมณ์ความดีไว้ ต่อไปท่านตรัสว่าจิตมีโมหะก็รู้ชัดอยู่ว่าจิตมีโมหะ ถ้าจิตไม่มีโมหะก็รู้ชัดว่าจิตไม่มีโมหะ คำว่าจิตโมมีโมหะคืออารมณ์หลงหลงว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลงอัตภาพร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา เพราะว่าทรัพย์สินทั้งหลายเป็นของเราบิดามารดาเป็นของเราสามีภรรยาเป็นของเรา วัตถุธาตุทั้งหมดเป็นของเรานี่เป็นอารมณ์หลงเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราก็ต้องใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณาหาความเป็นจริงคืออริยสัจ เห็นว่าราทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นทุกข์ หรือว่าจะดูในด้าน ไตรลักษณ์ก็ได้ ไตรลักษณ์ท่านบอกอนิจจังทุกอย่างในโลกมันไม่เที่ยง ทุกขังถ้าจิตเข้าไปยึดมันเป็นทุกข์อนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัว หาความจริงในข้อนี้ให้พบ ได้กล่าวต่อไปว่าหรือว่าจิตหดหู่ก็รู้ชัดว่าจิตหดหู่ จิตฟุ้งซ่านก็รู้ชัดว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตหดหู่นี่ก็ได้แก่พวกโมหจริตกับวิตกจริต คิดอะไรไม่ออกถ้าจิตหดหู่จริงๆก็ใช้อานาปานุสติเข้ามาค้ำจุนไว้ ถ้าจิตฟุ้งซ่าน แล้วก็ใช้อานาปานุสติเหมือนกัน แล้วก็ใช้อานาปานุสติเข้ามายันเข้าไว้ยันให้มันอยู่กันใช้อารมณ์ให้มันตรง นี่แนะนำกันนะ หรือว่าจิตเป็นมหรคตก็คือความเป็นใหญ่หมายถึงเอาจิตที่เป็นฌานสมาบัติ เป็นอัปปมัญญาเป็นพรหมวิหารอัปปมัญญาพรหมวิหาร จิตมหรคตก็หมายความจิตทรงฌานมีอารมณ์แนบนิ่งสนิทอยู่ในความดี ทรงอยู่ในฌานก็ดีทรงอยู่ในวิหารในพรหมวิหารก็ดี นี่บอกว่าให้สังเกตจิตของเราถ้าจิตมันทรงอยู่ในฌานจริงๆแล้วก็รักษาจิตให้มันทรงตัว อย่าให้ฌานหรือพรหมวิหารสี่ที่มันทรงอยู่แล้วมันสลายตัวไป ข้อต่อไปจึงกล่าวว่าจิตไม่มหรคตก็รู้ชัดว่าจิตไม่มหรคตคือจิตไม่มีฌานไม่มีพรหมวิหารสี่อันนี้ต้องรีบแก้ ถ้าจิตไม่มีฌานสมาบัติด้วยกำลังของอะไรเป็นสำคัญ เราเคยศึกษา กันมาแล้วในด้าน กรรมฐาน40แต่ว่านี่เราว่ากันด้วยมหาสติปัฏฐานสูตรถ้าจิตไม่ทรงฌานก็ต้องใช้อานาปานสติกรรมฐานเข้ามาช่วยทันที หรือว่าจิตขาดพรหมวิหารสี่ก็พยายามหาเหตุหาผลว่าการทรงพรหมวิหารสี่มันดีหรือมันชั่ว จิตที่มีอารมณ์ค้านกับพรหมวิหารสี่ดีหรือชั่วถ้าเห็นว่าชั่วทำลายมันเสียทรงพรหมวิหารสี่เข้าไว้ นี่ก็ของไม่ยาก หรือว่าจิตมีสอุตระ คือกามาวจรจิต มีจิตอื่นยิ่งกว่า ไม่ถึงอุปจารสมาธิก็รู้ชัดว่าจิตเป็นโสตระ คำว่าโสตระไม่ถึงอุปจารสมาธิก็หมายว่าจิตเป็นขณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย ทรงอารมณ์ความดีไว้ได้นิดหนึ่งจิตก็ส่ายไปสู่อารมณ์อื่น แล้วก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วก็มันมาประเดี๋ยวเดียวมันก็ไปใหม่ เมื่อไปใหม่รู้สึกตัวมาก็ดึงเข้ามาอย่างนี้เรียกว่าจิตอยู่ในจิตไม่มีโสตระ หมายความว่าจิตเป็นแต่เพียงว่าเป็นขณิกะสมาธิสมาธิเล็กน้อย ถ้ามีอาการอย่างนี้ก็ต้องเร่งรัด การทรงฌานให้มากได้แก่อานาปานุสติกรรมฐาน หรืออิริยาบถ เป็นกล่าวต่อไปว่าหรือจิตเป็นอนุตตระ คือกามาวจรจิต ไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าหมายถึงอุปจารสมาธิ ก็รู้ชัดว่าจิตเป็นอนุตตระ จิตเป็นกามาวจรจิตหมายถึงว่าจิตของบุคคลใดเข้าถึงอุปจารสมาธิ คือจิตมีปีติความอิ่มเอิบที่ปรากฏขึ้นในใจมาบางครั้งมีการขนลุกสู่ซ่าขนพองสยองเกล้า บางครั้งน้ำตาไหลบางครั้งร่างกายโยกโคลงเมื่อเวลาเจริญสมาธิ บางครั้งสั่นเหมือนกับปลุกพระบางครั้งตัวลอย เดี๋ยวบางคราวก็มีอาการสู้ซ่าตัวเบาปลอดโปร่งมีจิตมีอารมณ์สบาย อารมณ์จิตอย่างนี้ยังไม่ถึงฌานสมาบัติเป็นอุปจารสมาธิและอุปจารฌาน ท่านบอกว่าเป็นกามาวจรจิตก็หมายความจิตประเภทนี้ถ้าตายไปแล้วก็ไปเกิด ในกามาวจรสวรรค์ ยังไม่ถึงพรหมโลก ก็ยังเป็นความดี ได้กล่าวต่อไปว่าด้วยจิตตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตตั้งมั่นถ้าจิตตั้งมั่นนี่เป็นฌานสมาบัติ ทรงอารมณ์อยู่เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งในมหาสติปัฏฐานสูตรที่ศึกษามาแล้วทั้งหมด จิตทรงอารมณ์อยู่อย่างนั้นเป็นปกติชื่อว่าจิตตั้งมั่น ท่านกล่าวว่าหรือจิตไม่ตั้งมั่นก็รู้ชัดว่าจิตไม่ตั้งมั่น คือจิตที่มีอารมณ์กระสับกระส่ายเป็นอุทธัจจะกุกุจจะมีการฟุ้งซ่านรำคาญเราก็รู้อยู่ ถ้ารู้อยู่ไม่ตั้งมั่นจริงๆก็จับอานาปานุสติกรรมฐานเข้าไว้ก่อนเป็นการทรงตัวนี่เป็นอันว่าทิ้งอานาปานุสติกันไม่ได้ หรือว่าจิตวิมุตติ วิมุตติแปลว่าหลุดพ้น พ้นได้แต่ทางควิมุตติวิคัมพนวิมุตติก็รู้ชัดว่าจิตวิมุตติ เป็นอันว่าจิตของเราเนี่ยหลุดพ้นด้วยอำนาจกำลังฌานสมาบัติ หรือว่าหลุดพ้นด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณ ถ้าหลุดพ้นด้วยอำนาจของฌานสมาบัติมันก็หลุดเดียวเดียวยับยั้งได้เดียวเดียวความโลภความโกรธความหลงหรือความรัก ความรักในกามารมณ์มันจะยับยั้งในชั่วขณะพอเลิกแล้วมันก็ตือรือร้นตามเดิม ความโกรธเมื่อจิตทรงกำลังเป็นฌาน ใครเขาว่าอะไรก็ไม่เป็นไรไม่โกรธแต่พอเลิกแล้วบางทีมันก็โกรธ อย่างนี้เรียกว่าตทังควิมุตติ หลุดพ้นด้วยอำนาจของฌาน ถ้าหากว่าหลุดพ้นด้วยอำนาจของวิปัสสนาญาณมันหลุดไปเลย อย่างตัดสังโยชน์3ได้แล้วมันก็ไม่กำเริบอีก ตัดสังโยชน์5ได้แล้วมันก็ไม่กำเริบอีก ตัดสังโยชน์10ได้แล้วอะไรอะไรมันมาก็ไม่กำเริบมันตัดขาดไปเลย ท่านกล่าวแต่ว่าหรือว่าจิตยังไม่วิมุตติก็รู้ชัดว่าจิตไม่วิมุตติหมายความจิตไม่สามารถจะหลุดพ้นไปได้ก็รู้อยู่ คำว่าจิตไม่หลุดพ้นไม่วิมุตติในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้ากำลังฌานสมาบัติไม่มีการระงับนิวรณ์ก็ระงับไม่ได้ นิวรณ์ยังกวนใจ เราก็หาทางทำลายนิวรณ์ตามแบบฉบับที่สอนไว้แล้ว ท่านว่ายังไง ท่านกล่าวต่อไปว่าภิกษุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นภายในบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเป็นภายนอกบ้าง เห็นจิตในจิตเป็นภายในก็คือจิตของเรา เห็นจิตในจิตเป็นภายนอกบ้างก็เห็นจิตคนอื่นหรืออารมณ์อื่นอารมณ์ของเราเข้าไปก่อคนอื่น หรือว่าย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตทั้งภายในและภายนอกบ้างรู้อารมณ์ของเราด้วยรู้อารมณ์ของบุคคลอื่นด้วยนี่เพราะว่าเรื่องจิต ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในจิตบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในจิตบ้าง การเกิดขึ้นในจิตหมายถึงอารมณ์ของความดี ผมตีความหมายเอาอย่างนี้ คืออารมณ์ปลดอารมณ์ละได้แก่อารมณ์ฌานเป็นอย่างเลวอารมณ์วิปัสสนาญาณเป็นอย่างสูง และย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในจิตดูว่าจิตของเราเวลานี้ เราทรงสมาธิ ด้วยอำนาจอานาปานุสติกรรมฐาน เราปลดกำลังความพอใจในกามารมณ์เสียได้ด้วยกำลังของ ปฏิกูลบับ ปฏิกูลคืออาการ32ธาตุ4นวสี9แต่ว่ามันเสื่อมไป ถ้ามันเสื่อมไปแล้วก็คว้ามันขึ้นมาใหม่ทำให้มันดีขึ้น หรือว่าต้องกล่าวว่าย่อมพิจารณาธรรมดาคือความตั้งคือทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป ให้รู้ว่าอารมณ์จิตของเราเวลานี้บางคราวมันดีขึ้นบางคราวมันเลวลง ก็หาทางป้องกัน หรือว่าจิตสติมีอยู่ว่า ก็หรือว่าจิตมีอยู่ เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะแก่เธอนั้น แต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้ เพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้คือหมายว่าไม่ยึดถืออารมณ์ใดๆทั้งหมด ที่เข้ามันเป็นโลกีวิสัยโลกีกิยอารมณ์ หรืออารมณ์เนื่องในโลกมันมาแล้วก็ปล่อยมันไป อารมณ์รักเกิดขึ้น นิดหนึ่ง มีความรู้สึกก็คิดแต่เพียงว่าอ๋ออันนี้อารมณ์รักมันไม่ใช่ของแท้แน่นอน สิ่งที่เรารักประเดี๋ยวเราก็เกลียด อารมณ์โลภอยากได้เกิดขึ้น พอมีความรู้สึกขึ้นมาก็คิดว่าจะโลภไปถึงไหนกัน ว่าเดี๋ยวอาการสลายมันก็ปรากฏ ของทุกอย่างมันไม่ทรงอยู่กับเราเราก็ไม่มันกับเราก็ต้องจากกันถ้ามันอยู่เราก็ตาย หรือเรายังไม่ตายมันก็สลายมันไม่สามารถจะอยู่คู่กับมันได้ชั่วฟ้าดินสลาย ท่านกล่าวว่าแต่เพียงสักแต่ว่าเป็นที่อาศัย และเป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไรๆในโลกด้วยแหม ท่านบอกน่ารัก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองๆอยู่อย่างนี้แหละ นี่เป็นพระพุทธพจน์ผมก็เอามาอ่าน บ้างอธิบายไปบ้าง รวมความว่าศูนย์แห่งการเจริญพระกรรมฐานทั้งหมด ความสำคัญอยู่ที่จิต เมื่อเราจะพูดกันง่ายๆอารมณ์ที่เราจะพึงตัดจริงๆก็แก่อารมณ์ที่มีราคะอารมณ์ที่มีโทสะอารมณ์ที่มีโมหะ นี่ถ้าว่าท่านนั้นหลายเป็นผู้พิจารณาเห็นอยู่รู้อยู่มีความเข้าใจในเรื่องของจิต ก็หมายความนะว่าเราใช้สติที่เราศึกษากันนี่ท่านเรียกสติปัฏฐานสูตร หรือว่ามหาสติปัฏฐานสูตรคือสติใหญ่มหาสตินี่มันสติใหญ่ ใช้กำลังอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยตลอดเวลา เราจะไม่ยอมให้สติของเราเคลื่อนคลาดเคลื่อนไป ควบคุมกำลังใจคือจิต ว่าจิตของเราเวลานี้มีสภาวะเป็นอะไร ท่านสอนในตอนต้นเรื่องจิตตานุปัสสนานี่ก็ยังควบทั้งสมถะและวิปัสสนา ควบกันอยู่ ในอันดับแรก ควรจะใช้เวลาไหนกันบ้างดีครับ การระมัดระวังจิตเนี่ยเราจะใช้เวลาเท่าไหร่2 ทุ่มหรือว่า3 ทุ่มหรือ4 ทุ่ม5 ทุ่ม หรือว่าตอนดึกหรือว่าตอนกลางวัน ถ้าตามที่ท่านปฏิบัติกันนะครับ ท่านไม่วางอารมณ์กันเลย แล้วผมจะนำบุคคลตัวอย่างท่านหนึ่ง ไม่ใช่พระสูตร เป็นบุคคลในปัจจุบัน เรียกว่ากลัดปัจจุบันใกล้อดีตหรืออดีตใกล้ปัจจุบัน เอามาเล่าปฏิปทาให้ของท่านให้ท่านทั้งหลายฟัง ว่าท่านทำกันจริงๆเวลาที่ท่านประพฤติปฏิบัติ ท่านไม่ได้วางท่านไม่ได้ละ ท่านเกาะอารมณ์ของท่านตลอดวัน ในเวลานี้บรรดาท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติกัน ผมไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่าน ไม่ได้ปรามาสท่านว่าท่านทั้งหลายทำไม่ถูกท่านทั้งหลายทำไม่ดี แต่ว่าขอเตือนกันไว้ว่าจงอย่าวางกำลังใจ จงเอากำลังจิตเนี่ยเอาสติเข้าไปคุมไว้ คุมกำลังใจว่าอย่าให้ราคะมันเกิดขึ้นในจิต ถ้าราคะเกิดขึ้นเมื่อใดจิตใจของเราจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอารมณ์รัก ให้ก็มานั่งคิดว่าคนที่เขาต้องฆ่ากันตาย แล้วต้องทะเลาะกัน มีเรื่องวิวาทบาดหมางกันมันมาจากอารมณ์รักที่เนื่องไปด้วยกิเลส ด้วยความทุกข์ทั้งหลายใดๆก็ตามที่มันมาได้ก็มันมาได้จากอารมณ์รัก รักตัวนี้ไม่ใช่รักในพรหมวิหารสี่ คือราคะเป็นอารมณ์รักสวยรักงาม รูปโฉมโนมพรรณ รักรูปสวย รักเสียงเพราะ รักกลิ่นหอมรักรสอร่อยรักสัมผัสระหว่างเพศ มีอารมณ์ใคร่ครวญอยู่ในเหตุทั้งหลายเหล่านี้ และสิ่งทั้งหลายที่เรารักเนี่ยมันมีการทรงตัวเพียงไหน เคยเห็นคนสวยไหม นางงามโลกนางงามจักรวาลนางงามประจำประเทศ นางงามประจำเขตงามกี่วัน เนื้อชายงามประจำเขตใครงามเป็นประจำใจงามกี่วัน วัตถุธาตุทั้งหลายที่มีความสวยสดงดงามมันงามตลอดกาลตลอดสมัยไหม เลือกสรรกันกับตายประเดี๋ยวเดียวมันก็ร่วงมันก็โรย นี่ราคะมันถ้ามันเกิดขึ้นกับใจถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันต้องเปลี่ยนแปลงไปความทุกข์ของใจมันก็เกิด เพราะว่าสภาวะอย่างนี้มันปรากฏขึ้น ในเมื่อสภาวะอย่างนี้มันปรากฏขึ้นความปรารถนามันก็ไม่สมหวังตามที่ตั้งใจ คิดว่ามันจะสวยมันจะงามมันจะดีมันก็ไม่ดี นี่กำลังใจตัวนี้มันก็เป็นทุกข์นี่ความปรารถนาพลาดไปเสียแล้ว ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงให้ทรงระมัดระวังกำลังของจิต ว่าเวลานี้ราคะมันเกิดขึ้นไหมถ้าราคะเกิดขึ้น ก็ไปจับเอาอาการ32คือปฏิกูลบับ เอาธาตุสี่เอานวสีเก้า มาใคร่ครวญพิจารณาว่าสภาวะที่เรารักคือคน ผมขอเอาคนเป็นสำคัญ เพราะยึดมั่นกันมาก คนเราเนี่ยตรงไหนบ้างที่มันสะอาดมันน่ารักเรารักของสวยเรารักของสะอาด รักของดีรักของหอมไม่รักของเหม็น ร่างกายของคนจริงๆตรงไหนมันหอมบ้าง มีไหม แล้วตรงไหนมันสะอาดบ้าง นี่ถ้าราคะมันเกิดขึ้นตัดด้วยอารมณ์นี้ นี่ถ้าโทสะเกิดขึ้น ต้องใช้พรหมวิหารสี่ เข้าประหัตประหารทันทีอารมณ์เสียพรหมวิหารสี่อารมณ์พรหมวิหารสี่นี่ต้องทรงอยู่ตลอดวัน อาการทุกอย่างคือปฏิกูลสัญญาก็ดีตามที่กล่าวมาแล้วตัวตัดราคะก็ดีตัวตัดโทสะก็ดี เราควรจะทรงตลอดวัน อารมณ์จิตของท่านจะสบาย นี่ถ้าโมหะเกิดขึ้นก็หันเข้าไปหาความจริง ด้วยใจของเราเนี่ยให้รักความจริงอย่าไปรักความไม่จริง ความจริงที่โมหะจะมีขึ้นได้ก็เพราะจิตใจเราไปรักของไม่จริง ของจริงจะมีอะไรบ้าง นั่งดูที่เราหลงว่าเป็นเราเป็นของเรานะมันมีอะไรบ้าง ทรัพย์สินทั้งหลายที่เราครองอยู่เวลานี้ มันเป็นของใหม่ที่เกิดขึ้นคู่กับชีวิตเรา หรือว่าเป็นของเก่าที่คนอื่นเขาเคยครองมาแล้ว ผืนแผ่นดินที่เรานั่งอยู่เราใช้เป็นประโยชน์ ผืนแผ่นดินผืนนี้มันเกิดมาพร้อมกับเราหรือว่าเกิดมาก่อน ถ้าเกิดมาก่อนก็ต้องคิดว่าก่อนที่เราจะเกิดมานี่มีคนอื่นเขาเกิดมาแล้วหรือยัง ถ้าท่านคิดบอกว่ายังแล้วก็ ผมก็ต้องขอกราบสักหลายแสนครั้ง ทำไมจึงกราบก็กราบเพราะว่าท่านบ้าเกินคน ถ้าคนดีเขาไม่พูดแบบนี้หรอก ถ้าบ้าแล้วก็บ้าเลยคนบ้าธรรมดา ซึ่งไม่มีความรู้สึกว่าไอ้คนที่เกิดก่อนเรามันมีอยู่ คนที่เกิดก่อนเราที่เราเห็นได้ชัดก็คือพ่อกับแม่ของเรา ถ้าว่าท่านเกิดที่หลังเราท่านเป็นพ่อเราแม่เราไม่ได้ นี่พ่อเราแม่เราไม่เป็นไรเพียงที่อาจจะยังอยู่ แล้วก็พ่อกับแม่ของเราที่ท่านจะเกิดท่านอาศัยใคร อาศัยพ่อท่านแม่ท่านคือปู่ย่าตายายของเรา และปู่ย่าตายายของเรานี่ก่อนที่ท่านจะเกิดท่านอาศัยใคร อาศัยปู่ทวดย่าทวด ตาทวดยายทวด ท่านทวดทั้งหลายเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยใคร อาศัยบิดามารดาของท่านเรียกไม่ถูกแล้ว ตอนนี้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นไปไหนอยู่หรือเปล่า ยังมีชีวิตอยู่ไหม นี่เราไม่รู้จักญาติเรานับไม่ถ้วน ที่เป็นต้นตระกูลของเรา นี่ความจริงเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมันหลงเมามันในชีวิตเพื่อประโยชน์อะไร ที่หลงสำคัญก็หลงคิดว่าเราจะไม่แก่ เราจะไม่ป่วยเราจะไม่ตาย และในเมื่อท่านนั้นหลายเหล่านั้นท่านเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นผู้มีคุณเป็นผู้เกื้อกูลเราท่านแก่ท่านตายได้แล้วเราจะแก่ได้ตายได้ไหม แล้วเมื่อเราแก่เราตายแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยที่ตกทอดมาถึงเราเราจะแบกไว้ได้ไหม ถ้าแบกไปเมืองผีกันได้ท่านคงแบกไปหมดแล้วไม่เหลือทั้งเรา นี่เป็นอันว่าทรัพย์ทั้งหลายทั้งหมด ที่ปรากฏว่ามีอยู่นั้นมันตกมาถึงเราเพราะท่านทั้งหลายเหล่านั้นแบกไปไม่ได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงทรงแนะนำ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วก็ทำความรู้สึกแต่เพียงว่าสักแต่ว่าเห็น อย่าไปยุ่งกับมัน เมื่อเข้าไปอาศัยอยู่คือจิตอาศัยกายก็มีความรู้สึกแต่เพียงว่าสักแต่ว่าอาศัย อย่ายึดถือ กายภายในคือร่างกายของเรา อย่ายึดถือกายภายนอกอย่ายึดถืออะไรๆทั้งหมดตัวนี้เป็นตัวตัดตัวยอดเป็นวิปัสสนาญาณตัวสุดท้าย แต่กำลังใจของบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย ทำได้อย่างนี้ครบถ้วนคือไม่ยึดถือกับเราไม่ยึดถือเขา ไม่ยึดถืออะไรๆทั้งหมดในโลก อารมณ์จิตดวงนี้เป็นอารมณ์จิตของพระอรหันต์ แต่ความจริงท่านฟังกันมามากแล้วนะครับ ท่านฟังกันมาเยอะท่านที่บวชเก่าท่านที่อยู่เก่าฟังกันมาผมว่ามหาสติปัฏฐานสูตรนี้ ผมสอนหลายรอบ หนังสือก็มีดู แต่ว่าผมก็ไม่ประมาทท่านว่าท่านจะไม่ได้อะไร ท่านที่รับฟังคำสอนอยู่นี่บางทีบางท่านอาจจะเป็นอรหันต์ไปก่อนผมแล้วก็ได้ เพราะผมเองก็ยังเป็นพระกังหันอยู่หมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปหมุนเพื่อตัวเองเหมือนหมุนเพื่อท่านเหมือนหมุนเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เป็นอนุว่าขอท่านทั้งหลาย สร้างความรู้สึกไว้เป็นประจำใจ ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราจะไม่ยึดถือมันทั้งกายเราทั้งกายคนอื่นและทั้งโลกอื่นทั้งหมด สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือพระนิพพานคืออารมณ์ปลดเสียทุกอย่างถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเกิดมาแล้วก็แล้วกันไป เอาละท่านทั้งหลาย เวลาก็หมดเสียแล้วนี่ ขอทุกท่านจงทรงอารมณ์ ในจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานและทบทวนของเดิม ที่ศึกษามาแล้วจึงกว่าจะได้เวลาสมควรสวัสดี